อย่างไรก็ตามไม่มีใครสังเกตเห็นว่าเขาดูมีไหวพริบน้อยกว่าเมื่อก่อนแม้เขาจะดูฝืนมากก็ตามมันทรมานมากที่ได้สัมผัสกับการแยกจิตวิญญาณเขาทนต่อความอ่อนแอที่เขารู้สึกได้เมื่อจิตวิญญาณของเขาถูกแยกออกจากร่างกายของเขาแม้ว่าเขาจะไม่ได้เชื่องช้าแต่ทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาก็เป็นคลื่นคงจะดีถ้าพลังจิตวิญญาณของข้ากายวัตถุเมื่อข้าไปถึงอาณาจักรวัตถุที่เป็นรูปธรรมข้าจะไม่มีปัญหามากมายในการแยกจิตวิญญาณแน่นอนฮั่วหวีเฮารู้ว่าเขาควรจะสร้างแกนกลางการจัดรูปแบบของเขาเมื่อเขามีพลังงานมากที่สุดเพียงแต่ตอนนี้เขาจดจ่อไม่ได้ส่วนหนึ่งของพลังจิตวิญญาณที่เขาแยกจากตัวเขาในรถม้าได้ออกจากที่นี่ไปแล้วภายใต้การปกปิดของการเลียนแบบของเขาและกลับไปยังเมืองรุ่งเรืองเขาเคยพยายามแยกจิตวิญญาณมาก่อนแต่ต้องอยู่ในสภาวะที่ร่างกายที่แท้จริงต้องอยู่นิ่งเพื่อที่พลังวิญญาณของเขาจะมุ่งไปที่พลังทางจิตวิญญาณที่แยกออกจากร่างกายของเขาแต่ถ้าว่าครั้งนี้มันแตกต่างออกไปร่างกายที่แท้จริงของเขาต้องแข่งขันที่นี่ในขณะที่เขาแยกพลังจิตวิญญาณเพื่อทำงานอื่นเขาประสบความสำเร็จแต่ผลข้างเคียงยังคงทำให้เขารู้สึกเวียนหัวนอกจากนี้รูปแบบทางจิตวิญญาณและร่างกายที่แท้จริงของเขายังคงเปลี่ยนในจิตใจของเขาหากไม่ใช่เพราะว่าจิตวิญญาณของเขาแข็งแกร่งเพียงพอการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนี้คงทำให้เขาแทบบ้าแต่ถ้าว่าเขาเริ่มปรับตัวเมื่อเวลาผ่านไปร่องรอยของจิตวิญญาณของเขาอยู่ในรูปแบบจิตวิญญาณของเขาสติสัมปชัญญะภายในร่องรอยของจิตวิญญาณของเขาค่อยๆตื่นขึ้นและเขาก็ค่อยๆแยกพลังงานออกจากทั้งสองฝ่ายอย่างช้าๆตอนนี้เขาทำงานหลายอย่างพร้อมกันจริงๆแต่ถ้าว่านี่เป็นความพยายามครั้งแรกของเขาในเรื่องนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เขาไม่มีสมาธิเมื่อร่างจิตวิญญาณของเขาเดินทางในอากาศมีหลายครั้งที่เขาเกือบจะประสบอุบัติเหตุในขณะที่เขาทำงานเกี่ยวกับเครื่องมือวิญญาณของเขาเขาไม่มีอะไรผิดพลาดเขาก็ไม่สามารถพัฒนาแกนกลางรูปแบบของเขาได้เนื่องจากเขาไม่สามารถจดจ่อได้อย่างเหมาะสมเมื่อจิตวิญญาณของเขาแยกออกจากเขาฮั่ววีเฮาได้รวบรวมพลังทางจิตวิญญาณจำนวนมากไว้ในนั้นมันเป็นการแยกทางที่น่าสนใจทักษะวิญญาณของเขาสามารถแยกออกระหว่างร่างกายทั้งสองของเขาได้ทักษะทั้งสี่จากวงแหวนวิญญาณวงแรกของเขาดวงเนตรวิญญาณสามารถถูกจัดสรรให้กับจิตวิญญาณของเขาหากปราศจากการตรวจจับทางจิตวิญญาณในร่างกายที่แท้จริงของเขาเขาจะสามารถสร้างเปลือกนอกของเครื่องมือวิญญาณของเขาเท่านั้นโชคดีที่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาสร้างเครื่องมือวิญญาณนี้อย่างน้อยเขาก็คุ้นเคยกับขั้นตอนนอกจากนี้ยังมีโลหะหายากมากมายสำหรับเขาเขาไม่ได้ใส่ใจกับความล้มเหลวเขาเพียงต้องการเพิ่มความเร็วของเขาเขาต้องการให้ทุกคนประหลาดใจเครื่องมือวิญญาณที่เขาสร้างขึ้นมีความสำคัญมากสำหรับการประหลาดใจนั้นเขาสร้างเครื่องมือวิญญาณนี้ในอดีตเขาไม่สามารถทนต่อการใช้โลหะหายากได้มันจะดีมากถ้าเขาสามารถใช้โลหะชั้นดีได้แต่ตอนนี้เขามีทรัพยากรที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้แล้วเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธโอกาสที่ดีเช่นนี้ได้เขาต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุดนอกจากนี้เขาจะได้รับประโยชน์อย่างมากหากเขาสามารถสร้างเครื่องมือวิญญาณนี้ได้สำเร็จไม่นาน1 ชั่วโมงก็ผ่านไปขณะที่เย่วี่หลินให้ความสนใจฮั่ววีเฮามากที่สุดในช่วงเวลานี้เขาเริ่มคิดออกบางอย่างเด็กคนนี้สร้างเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างมนุษย์หรือไม่เป็นไปได้อย่างไรจากเปลือกนอกที่ฮั่ววีเฮากำลังประกอบอยู่ดูเหมือนว่ามันจะมีรูปร่างเหมือนคนแต่ถ้าว่าทุกคนในโลกของวิศวกรวิญญาณรู้ดีว่าการสร้างเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์นั้นยากเพียงใดเย่วี่หลินเคยลองมาก่อนแต่ถ้าว่าเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ต้องการแกนกลางการก่อตัวมากเกินไปความต้องการทรัพยากรที่จำเป็นและจำนวนของแกนกลางการจัดรูปแบบที่ต้องเชื่อมโยงตลอดจนการควบคุมเครื่องมือวิญญาณนั้นสูงเกินไปไม่ยากที่สร้างเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ที่สามารถควบคุมได้ ส่วนที่ยากคือการสร้างเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ซึ่งสามารถเพิ่มความสามารถได้อย่างมากมันต้องเหนือกว่าความสามารถของผู้ควบคุมในแง่ของความเร็วการโจมตีการป้องกันและด้านอื่นๆนอกจากนี้ยังต้องไม่ยับยั้งทักษะวิญญาณที่ผู้ควบคุมสามารถใช้ได้แม้แต่วิศวกรวิญญาณระดับ 9 ก็พบว่ามันยากที่จะสร้างเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์แต่ชายหนุ่มผู้นี้ซึ่งอายุไม่เกิน 30 ก็ยังพยายามจะสร้างมันขึ้นมาในการแข่งขันนี้ทำไมเขาถึงมั่นใจนักเขาคิดจริงๆเหรอว่าเขาสามารถสร้างเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ได้ภายใน 6 ชั่วโมงและมันสามารถช่วยให้เขาชนะการแข่งขันครั้งนี้ได้หรือไม่ใช่ดวงตาของเย่วี่หลินสว่างขึ้นทันทีเขาเริ่มเข้าใจว่าฮู่หวี่เฮากำลังทำอะไรอยู่เด็กคนนี้ไม่สามารถขยับแขนขาส่วนล่างของเขาได้เขาต้องจะทนทุกข์ทรมานในภายหลังอย่างแน่นอนถ้าเขาสามารถสร้างเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ที่สามารถช่วยให้เขาเคลื่อนไหวได้เขาอาจจะชนะจริงๆแต่ถ้าว่าเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์จะต้องติดตั้งเครื่องมือวิญญาณประเภทที่ไม่เหมาะสมเพิ่มเติมแต่กฎกำหนดว่าคู่แข่งขันแต่ละรายสามารถสร้างเครื่องมือวิญญาณได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเขาจะเอาชนะภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้ได้อย่างไรอย่าบอกนะว่าเขาจะต้องพ่ายแพ้หลังจากทำเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์เสร็จแล้วแม้ว่าจะเป็นกรณีนี้เขาจะสามารถสร้างแกนกลางการก่อตัวนับร้อยที่จำเป็นสำหรับเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ภายใน6ชั่วโมงได้หรือไม่และทำให้มันเคลื่อนไหวได้หรือไม่มันเป็นไปไม่ได้ทันใดนั้นพรหมยุทธนภาสวงดาวรู้สึกสับสนมากเขาเริ่มอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นเรื่อยๆขณะที่เขาเฝ้าดูฮั่วหวี่เฮ่าฮั่วหวี่เฮ่ายังคงทำงานเกี่ยวกับเครื่องมือวิญญาณของเขาต่อไปแต่เขาไม่ได้สร้างแกนกลางรูปแบบใดๆตอนนี้เขากำลังสร้างส่วนประกอบที่มีขนาดเล็กลงโลหะหายากที่เขาใช้ก็มีค่ามากขึ้นเช่นกันโลหะหายากที่ดีนั้นแตกต่างกันอย่างแน่นอนความแตกต่างระหว่างการใช้ทองแดงสิงแบบเหนียวและทองแดงชั้นดีธรรมดาเพื่อสร้างส่วนประกอบเดียวกันนั้นแตกต่างกันอย่างมากเย่วี่หลินพึมพำในอดีตข้าประสบความสำเร็จเพียงครั้งเดียวหลังจากล้มเหลวหลายครั้งและข้ายังคงต้องกังวลเกี่ยวกับความแข็งแกร่งแต่ถ้าว่าข้าประสบความสำเร็จในการใช้ทองแดงสปริงนี้และความกังวลของข้าก็บรรเทาลงด้วยความแตกต่างนั้นมากเกินไปนับตั้งแต่เขากลายเป็นวิศวกรวิญญาณฮั่ววีเฮ่าไม่เคยสนุกกับตัวเองมากเท่านี้มาก่อนเป็นความสุขที่เกิดจากความฟุ่มเฟือยแต่ถ้าว่ารูปแบบจิตวิญญาณที่เป็นรูปธรรมของเขากำลังเดินทางกลับไปยังเมืองรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วแม้ว่าเขาจะกำลังเพลิดเพลินกับประสบการณ์นี้กับร่างกายที่แท้จริงของเขาโรงเรียนวิศวกรสุริยันจันทราเงียบสนิทไม่นานหนักไฟก็ดับลงเหล่านักเรียนของสถาบันได้กลับมาที่หอพักของพวกเขานานแล้วกลางคืนร่วงไปและอากาศดูมืดมนเล็กน้อยแสงสว่างไม่เพียงพอเมื่อตกกลางคืนมีเพียงดวงไฟวิญญาณที่อยู่ตามด้านข้างของกำแพงในสถานศึกษาเท่านั้นที่สามารถให้แสงสว่างแก่บริเวณโดยรอบได้มีร่างเพียวบางยืนอยู่ที่ประตูซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานศึกษาพวกเขาสามารถพรางตัวในความมืดได้ทำไมไม่อยู่ที่นี่เสียงผู้หญิงที่มีเสน่ห์ฟังดูกังวลเล็กน้อยไม่ต้องห่วงน้ำเสียงที่เย็นชาตอบมันเป็นเสียงที่สามารถทิ้งความประทับใจลึกๆไว้ในใจณจุดนี้เมฆบนท้องฟ้าดูเหมือนจะสลายไปดวงจันทร์ส่องลงมาผ่านมุมมืดที่พวกเขาอยู่เผยให้เห็นร่างห้าร่างพวกเขากำลังรออยู่อย่างเงียบๆมี5คนจี้เจียเฉินจิงจือเยียนเชียวเฉียวหวังตงเอ๋อและหวังชิวเอ๋อใช่ ทั้งหวังชิวเอ๋อและหวังตงเอ๋ออยู่ที่นั่น สำนักถังที่เหลือทั้งหมดกำลังรออยู่ด้านนอกโรงแรมยกเว้นเป้ยเป้ยพวกเขาทั้งหมดดูพร้อมสำหรับการดำเนินการ แม้ว่าตอนนี้พวกเขาควรจะพักผ่อนอยู่ในห้องพักในโรงแรมแล้วก็ตาม หวังตงเอ๋อและหวังชิวเอ๋อเป็นสองคนที่พูดก่อนหน้านี้ หวังตงเอ๋อขมวดคิ้วและเผยให้เห็นดวงตาที่ลึกลับของเธอ เธอไม่ได้กังวลเกี่ยวกับการทำภารกิจในคืนนี้ แต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะกังวล เมื่อได้ยินว่าฮั่ววีเฮ่ากำลังทำการแยกจิตวิญญาณ ร่างกายที่แท้จริงของฮั่ววีเฮ่ายังคงต้องแข่งขัน และเขาก็ถูกจับตามองจากหลายสายตาที่เขาอยู่ รวมถึงบุคคลที่แข็งแกร่งหลายคน จากสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ชีวิตของเขาอาจตกอยู่ในอันตราย เหอใช่โถไม่สามารถปกป้องฮั่ววีเฮ่าได้ด้วยตัวของเขาเอง แต่ถ้าว่ามันก็สายเกินไปแล้ว พวกเขาสามารถทำตามแผน และเตรียมการของฮั่ววีเฮ่าเท่านั้น เงินทั้งหมดอยู่ในบัตรใบนี้ตรวจสอบได้ สวีชานสื่อถูกปกคลุมไปด้วยหมวกสีดำและผ้าคลุมหน้า เจียงหนานหนานก็เหมือนกัน มีชายวัยกลางคนอยู่ข้างหน้าพวกเขา เขามองไปรอบๆ แล้วหยิบบัตรออกมาจากสวีชานสื่อ เขาหยิบเครื่องมือวิญญาณขนาดเล็ก แล้วใส่บัตรเข้าไป ในไม่ช้าตัวเลขก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอของเครื่องมือวิญญาณนี้ ชายวัยกลางคนเขาดูผ่อนคลายมากขึ้นเช่นกัน สินค้าอยู่ที่ไหน สวีชานสื่อถาม เขาใช้อำนาจครอบงำของเขาณจุดนี้ สวีชานสื่อและเจียงหนานหนานไม่ได้มีส่วนร่วมภารกิจ เนื่องจากอาการบาดเจ็บของเขาค่อนข้างรุนแรง เขาเป็นตัวแทนของฮั่ววีเฮ่าเพื่อซื้อขายโลหะหายากกับลูกน้องของเฉินอัน แผนของฮั่ววีเฮ่าไม่อนุญาตให้อะไรที่เป็นประโยชน์สำหรับสำนักถังหลุดมือไป โลหะหายากที่พวกเขาได้รับจากข้อตกลงนี้ เพียงพอที่สำนักถังจะใช้ได้ในระยะเวลาหนึ่ง เงินจะมีความสำคัญมากกว่าโลหะหายากได้อย่างไร นอกจากนี้รายได้ส่วนใหญ่ของพวกเขามาจากสิ่งที่พวกเขาชนะการแข่งขันใต้ดิน นอกเหนือจากเงินฝากของสวีจิวจิวและเว่ยน่า การทำข้อตกลงนี้ให้สำเร็จจะช่วยลดความสงสัยของเฉินอัน สำนักถังอาจใช้การเชื่อมต่อนี้ในอนาคตสร้อยข้อมือและแหวนสองวงถูกมอบให้แก่สวีชานสื่อ สวีชานสื่อส่งพวกเขาไปยังเจียงหนานหนานข้างๆเขา และเธอก็สวมมันไว้ในมือทันที ขณะที่เธอตรวจสอบพวกเขาได้พลังทางจิตวิญญาณของเธอ เธอพยักหน้าให้สวีชานสื่อ หลังจากนั้นคู่หนึ่งพวกเขาแลกเปลี่ยนสายตากัน และพวกเขาเห็นความอิ่มเอมในใจในดวงตาของกันและกัน พวกเขาทำข้อตกลงในด้านนี้เสร็จสิ้นแล้ว ของอยู่ครบหรือเปล่า ชายวัยกลางคนที่ออกมาเพื่อทำข้อตกลง ถามอย่างกระสับกระส่าย สวีชานสื่อพยักหน้าแทนคำตอบ สีหน้าของชายวัยกลางคนเรียกขึ้นและเขาดึงเสื้อคลุมศีรษะ ขณะที่โบกมือให้กับพวกเขา ก่อนที่พวกเขาจะหายตัวไปในตอนกลางคืนอย่างรวดเร็ว สวีชานสื่อยิ้มและพูดว่า ไปกันเถอะหนานหนานข้าเชื่อว่าการดำเนินการของพวกเขากำลังเริ่มต้น ดังนั้นเรามาเตรียมพร้อมที่จะประสานงานหรือช่วยเหลือกัน ข้าสงสัยว่าฮั่ววีเฮ่าเป็นอย่างไรบ้าง ตกลง เจียงหนาหนายอมรับอย่างนุ่มนวล และทั้งสองคนก็หายตัวในความมืด